สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณญาดา ศรีพลลา เลขที่ 21 ม.6/8 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ประวัติความเป็นมาอาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม สถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้ หลังจากนั้นราวปี 1782 พ่อขุนนางกลางหาว และพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาโขนลำพงเป็นผลสำเร็จและได้สถาปนาเป็นเอกราชให้รัฐสุโขทัยเป็นอาณาจักรสุโขทัยและมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับและเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ก่อนจะค่อยๆตกต่ำและประสบปัญหาจากทั้งภายนอกและภายในจนต่อมาถูกรวมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในที่สุดค่ะ ปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะคะ การเลือกที่ตั้งของเมืองหลวงในอดีตส่วนใหญ่มักใกล้แม่น้ำ แต่เมืองสุโขทัยไม่ได้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ เพราะแม่น้ำยมอยู่ห่างจากตัวเมืองสุโขทัยไปประมาณ 13 กิโลเมตร ทางเลือกตั้งเมืองหลวงที่สุโขทัยคงเป็นเพราะสุโขทัยเป็นเมืองสำคัญมาแต่เดิม นอกจากนี้การที่สุโขทัยตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาธนนธงชัย เทือกเขาตะนาวศรี และเทือกเขาเพชรบูรณ์ ทำให้อากาศไม่ร้อนมากจนเกินไป และมีลมพัดผ่าน จึงทำให้ฝนตกชุก รวมทั้งมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ปัจจัยทางการเมืองและประวัติศาสตร์ ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนั้น ในเขตสุโขทัยและศรีสัชนาลัยมีชุมชนที่มีผู้นำไทยอยู่ก่อนแล้ว เช่น พ่อขุนศรีนาวนำทุนเจ้าเมืองเฉลียง พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุน และพ่อขุนบางกลางหาวเจ้าเมืองบางยาง ต่อมาเมื่อพ่อขุนศรีนาวนำถุนสิ้นพระชนม์ลง ขอมระบาดโขงลำพงจึงอาจให้ขุนนางเขมรได้เข้ายึดศรีสัชนาลัยสุโขทัย พ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวได้ทรงช่วยกันต่อสู้ขับไล่ขอมระบาดโขงลำพงและพ่อขุนศรีอินทราทิพย์สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้นมากล่าวได้ว่าบริเวณสุโขทัยนี้มีพัฒนาการทางการเมืองมานานแล้วก่อนมีการสถาปนาอาณาจักร ดังนั้นดังพบโบราณสถานที่มีอิทธิพลเขมรซึ่งสร้างก่อนตั้งกรุงสุโขทัย เช่น พระศาลตาผาแดง พระปรางค์วิสีสวาย และวัดพระพายหลวงเป็นต้น กษัตริย์ที่สำคัญ พ่อขุนศรีอินทราทิพย์ ในตำนานพระพุทธสิหิงค์กล่าวว่าเป็นชาวเมืองนครชุม ก่อนที่จะขึ้นครองราชย์นั้น ศิลาจารึกระบุว่ามาจากเมืองบางยางและเป็นสหายกับพ่อขุนผาเมือง พระราชกรณียกิจที่สำคัญได้แก่ การขยายอาณาเขต ในระยะเริ่มต้นอาณาจักรในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิพย์นั้นมีเขตอาณาจักรไม่กว้าง มีเมืองสุโขทัย เมืองศรีสัชนาลัย เป็นราชธานีทั้งสองเมือง นอกจากนี้ยังมีหัวเมืองขึ้นตามริมทางน้ำปิงยมน่านเพียงไม่กี่เมือง ด้านการปกครอง พ่อขุนศรีอินทราทิพย์จัดระเบียบการปกครองโดยยึดอำนาจการป้องกันประเทศเป็นสำคัญแต่นึกถึงสิทธิหน้าที่ของประชาชน โดยปกครองประชาชนในฐานะบิดากับบุตรค่ะ พ่อขุนผาเมือง พระราชโอรสสององค์ใหญ่ของพ่อขุนศรีอินทราทิพย์ขึ้นครองราชย์โดยไม่ปรากฏ ระหว่างครองราชย์ได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆไว้ในอำนาจโดยมีพระอนุชาคือพระรามคำแหงเป็นกำลังสำคัญค่ะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช โอรสของพ่อขุนศรีอินทราทิพย์ พระอนุชาของพ่อขุนบานเมือง ขึ้นครองราชย์ประมาณพ.ศ. 1822 ในรัชกาลพ่อขุนรามคำแหง กรุงสุโขทัยมีการเปลี่ยนแปลงและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปจากเดิมมาก เป็นต้นว่ามีการปกครองเข้มแข็งใกล้ชิดราษฎร ไพร่ฟ้าประชาชนมีความอยู่ดีกินดี มีการนำชลประทานให้ใช้ในทางเกษตรทำให้ได้ผลที่ดีขึ้น การอุตสาหกรรมมีความก้าวหน้า มีการติดต่อค้าขายจากต่างประเทศ การเศรษฐกิจและการเมืองมั่งคั่ง ทำให้มีอำนาจการเมืองแพร่ไปทั่วไพศาลค่ะ พระยาเลอไทยนะคะ พระโอรสของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ครองราชย์ไปประมาณ 40 ปี พระยาเลอไทยทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา ทรงศึกษาพระไตรปิฎกจนแตกฉาน มุ่งปฏิบัติจนแตกฉาน มุ่งปฏิบัติธรรมบำเพ็ญประโยชน์เกื้อกูลพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง การศึกษาพระธรรมและภาษาบาลีได้เริ่มต้นขึ้นและเจริญก้าวหน้าในรัชกาลนี้ค่ะ พระยางัวนำถมนะคะ พระอนุชาของพระยาเลอไทย เมื่อราชาภิเษกได้แล้ว ทรงแต่งพระยาลิไทยไปปกครองเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นเมืองที่ถือว่าราชทายาทแห่งราชบัลลังก์ถือจะพึงครองก่อนเป็นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลนี้ ได้มีการปราบปรามเมืองต่างๆที่แข็งเมืองมาตั้งแต่รัชกาลพระยาเลอไทยแต่ไม่สำเร็จทั้งยังไม่สามารถแก้ไขความเสื่อมโทรมและความแตกแยกภายในได้ตอนปลายรัชกาลจึงเกิดจลาจลขึ้น พระยาลีไทยองค์รัชทายาทจึงยกกำลังจากเมืองศรีสัชนาลัยเข้าเมืองสุโขทัยเพื่อปราบจลาจลค่ะ พระมหาราชา พระมหา พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะ พระราชโอรสของพระยาเลอไทยหลังจากปราบการจลาจลในสุโขทัยได้สำเร็จและขึ้นครองราชย์ แล้วทรงพิจารณาเห็นว่าเกิดความแตกแยกและขาดความไว้วางใจในอาณาจักร จึงทรงริเริ่มรวมกำลังอำนาจสร้างความสามัคคีเพื่อพัฒนาบ้านเมืองใหม่ให้สุโขทัยเข้มแข็งขึ้น พระมหาธรรมราชาที่สองนะคะ พระราชโอรสของพระมหาราชาธรรมที่หนึ่ง เหตุสำคัญในรัชกาลนี้คือกรุงสุโขทัยได้ตกเป็นเมืองประเทศราชของอาณาจักรอยุธยาในพ.ศ. 1921 ในขณะที่พระมหาราชาธรรมที่สองได้ขึ้นครองเป็นกษัตริย์นั้น พระมหาราชาธรรมที่หนึ่ง พระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งอาณาจักรอยุธยามี พระราชประสงค์จะรวมชนชาติไทยให้เป็นปึกแผ่น เป็นอาณาจักรเดียวกันจึงยกทัพรุกรานอาณาจักรสุโขทัยไปหลายครั้ง ครั้งสำคัญคือในพ.ศ. 1921 ได้ยกไปตีเมืองชากังราวพระมหา ธรรมราชาที่สองทรงเห็นว่าจะสู้รบต่อไปไม่ได้จึงยอมอ่อนน้อมต่ออยุธยา พระบรม ราชาธิราชที่หนึ่งจึงได้โปรดให้ครองสุโขทัยต่อไปในฐานะเมืองประเทศราช จนกระทั่งถึงพ.ศ. 1931 สุโขทัยจึงประกาศตนเป็นอิสระจากอยุธยาค่ะ พระมหาธรรมราชาที่สามพระโอรสของพระมหาราชาธรรมที่สองในรัชกาล นี้พระองค์ได้ทำสัญญากับเจ้าเมืองน่านที่ช่วยเหลือซึ่งกันมาตั้งแต่ถูกอาณาจักรอื่นรุกราน สุโขทัยจึงมีความประสงค์ในระยะเวลาหนึ่ง พระองค์จึงมีพระราชโอรสสองพระองค์ คือพระยาบานเมืองกับพระยาราม แต่มิได้ทรงแต่งตั้งให้พระองค์ได้ขึ้นเป็นรัชทายาท ดังนั้น เมื่อเสด็จสวรรคต พระยาบานเมืองกับพระยารามจึงชิงราชสมบัติกัน เป็นโอกาสให้สมเด็จพระอินทราชาแห่งอาณาจักรอยุธยาเสด็จมาระงับการจลาจลและไกล่เกลี่ยการแย่งชิงราชสมบัติครั้งนี้ ทรงอภิเษกให้พระยาบานเมืองสงบเรียบร้อย พระ อินทราชา ทรงขอพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สามอภิเษกสมรสกับเจ้าสามพระยาราชาโอรสของพระองค์ นับเป็นครั้งแรกที่ราชวงศ์พระร่วงแห่งกรุงสุโขทัยกับราชวงศ์สุพรรณภูมิแห่งกรุงศรีอยุธยามีความเกียง ปองดองเป็นเครือญาติกัน พระมหาธรรมราชาที่สี่พระยาบานเมืองได้รับการอภิเษกให้ครองสุโขทัย ทรงพระนามว่าพระเจ้าสุริยวงศ์บรมปามหาธรรมราชา นับว่าพระองค์ได้ทรงเป็นพระมหาธรรมราชาที่สี่ต่อจากพระราชบิดาเมื่อพระองค์สวรรคตในพ.ศ. 1981 สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองเจ้ากรุงศรีอยุธยาได้ทรงส่งพระรามศวร ขึ้นไปครองเมืองพิษณุโลกซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรสุโขทัยทำให้อาณาจักรสุโขทัยรวมกับอาณาจักรอยุธยาได้เป็นอาณาจักรเดียวกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและนับเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรสุโขทัยค่ะ ด้านการพัฒนาสังคมนะคะ สังคมสุโขทัยประกอบด้วยชนชั้นต่างๆดังต่อไปนี้ ชนชั้นผู้ปกครองได้แก่พระมหากษัตริย์ จะมีหน้าที่ปกครองอาณาจักรให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น รวมไปถึงการดูแลราษฎรให้ทำมาหากินและดำรงชีวิตอย่างมีความปกติสุขค่ะ ชนชั้นเจ้านายหรือขุนนางเป็นกลุ่มพระราชวงศ์และเข้ารับราชการที่มีหน้าที่ช่วยเหลือพระมหากษัตริย์ในการปกครองบ้านเมือง ชนชั้นผู้ปกครองได้แก่ไพร่ประชาชน เป็นชนชั้นกลุ่มใหญ่ของสังคมในยามที่บ้านเมืองสงบสุข มีหน้าที่ประกอบอาชีพเลี้ยงดูครอบครัวและทำงานที่เป็นต่อประโยชน์ต่อส่วนรวมและในยามศึกสงครามชายฉกรรจ์มีหน้าที่รับใช้บ้านเมือง พระสงฆ์เป็นกลุ่มนักบวชที่มีหน้าที่สั่งสอนหลักธรรมให้แก่ประชาชนและเป็นศูนย์เผยแพร่ศาสนาพุทธค่ะ การพัฒนาด้านวัฒนธรรมนะคะ ลัทธิความเชื่อและศาสนา ความเชื่อและศาสนาเป็นรากฐานของการกำหนดพฤติกรรมและการจัดระเบียบสังคม ชาวสุโขทัยได้ผสมผสานความเชื่อดั้งเดิม คือการนับถือชาติผีเทวดาและไสยศาสตร์เข้ากับศาสนาจึงมีหลักปฏิบัติที่เป็นระเบียบแบบแผน ความเชื่อเรื่องผีและไสยศาสตร์ ผีทำหน้าที่รักษากฎเกณฑ์จัดระเบียบให้สังคม ชาวสุโขทัยจำแนกผีออกหลายระดับคือ กลุ่มผีให้คุณ เช่น ผีบ้านผีเรือน ผีบรรพบุรุษและผีเมือง โดยเฉพาะผีขพุงดังปรากฏในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เนื่องจากสุโขทัยเคยตกอยู่ใต้อำนาจของขอมจึงได้รับอิทธิพลจากของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แต่เมื่อสถาปนาเป็นอิสระแล้วจึงได้เปลี่ยนมาเป็นนิกายเถรวาทแทน เทวสถานก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนา สุโขทัยระยะแรกมีความสัมพันธ์อันดีกับนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายเถรวาทลัทธิลังกาวงศ์ จึงได้รับอิทธิพลของศาสนามาด้วย พุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ในสุโขทัยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มคือ ฝ่ายคาวาสีเป็นพระสงฆ์ที่จำพรรษาที่วัดในเมือง มีหน้าที่ทำนุบำรุงศาสนาและประกอบศาสนาพิธีต่างๆ ส่วนฝ่ายอรัญวาสีเป็นพระสงฆ์ที่จำพรรษาในวัด มุ่งปฏิบัติด้านวิปัสสนา ขอบคุณค่ะ